สวัสดีค่ะ ได้เวลาข่าวจุกจิกดุกดิกกับแน่นยศพักกันแล้วนะคะ วันนี้มีแต่ข่าวจากเมืองเหนือเข้ากับบรรยากาศหนาวๆค่ะ ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะ นักยกน้ำหนักหญิงทีมชาตินะคะของเราอยู่ที่เจียงใหม่ ไปชมกันค่ะ
คลิปนี้น้องแต้วน้องนกน้องดุกดิกสามสาวนักกีฬายกลูกเหล็กทีมชาติไทย ลงทุนทำคลิปโปรโมทกีฬาตัวเองถ่ายเองเต้นเองตัดต่อเองจ้าโอ้โหตายตายนี่รถเวอร์ไม่แพ้แดนเซอร์หญิงเลยเลยละตัว
ตกลงว่ายกน้ำหนักหรือว่าเต้นคะท่าเมื่อกี้ไปต่อกันที่เชียงรายนะคะแม่จุ๋มของเราขึ้นดอยไปแล้วค่ะไปช่วยน้องๆหนูๆนะคะสอนภาษาจีนให้พ่ออุ๊ยแม่อุ๊ยเป็นอย่างไรไปดูกันค่ะ
โรงเรียนหนาวๆแห่งนี้ที่ดอยอ่างขาง เด็กๆได้เรียนจีนกลางด้วยนะเจ้า พออาเฮียอาซ้อมาแจกของเด็กๆก็เลยตอบแทนด้วยภาษาจีนเจ้า
อ่านตามหนูนะคะ ผีฟูจิง ผิวเต่งตึงค่ะ
งั้นจัดมาใหม่คำนี้ไม่ขี้จุแน่ๆเจ้า
ผีฟูชง เหี่ยวค่ะ เหี่ยวค่ะ
อยากได้ยินเลยค่ะเหี่ยวค่ะผีฟูโชงนะคะเอามาถึงคำถามปวดตับขยับปอดกันแล้วค่ะขอสนับสนุนนักยกน้ำหนักสาวทั้ง3คนหน่อยนะคะคำถามมีอยู่ว่าสาวๆเมื่อสักครู่คว้าเหรียญอะไรมาบ้างจากกีฬาเอเชียนเกม 2014 ค่ะจะโทรมาหรือว่าตอบมาในแฟนเพจเก็บตกก็ได้นะคะแล้ววันนี้หมดเวลาสำหรับนั่นแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
เจ้าของคลิปรับรางวัลด้วยค่ะ
เก็บตกจบแล้วครับ